สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกเห็ดมิวกี้กันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นำก้อนเชื้อเห็ดมิวกี้ออกมาจากถุงพลาสติกค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เทวัสดุปลูกเห็ดมิวกี้ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 3 เปิดจุกเชื้อเห็ดแล้วแกะพลาสติกออก วางเชื้อเห็ดลงในภาชนะที่เตรียมไว้ แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ความชื้นประมาณ 60% ขั้นตอนที่ 4 นำดินปลูกที่เหลือไปกลบหน้า ปิดก้อนเชื้อเห็ดให้ทั่ว โดยไม่ต้องกดลงค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นำถุงพลาสติกสีดำที่เตรียมไว้ในวัสดุปลูก คลุมถุงชุดปลูก พร้อมใช้หนังยางมัดถุงชุดปลูกให้แน่น จากนั้นทิ้งไว้ 14 วัน เชื้อเห็ดจะเริ่มเดินออกเป็นสีขาว เมื่อเห็ดเริ่มออกดอกให้เอาพลาสติกสีดำที่คลุมออก แล้วนำไปไว้ในโรงเรือนที่ทึบแสง และไม่ให้โดนแสงแดดค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 วัน เห็ดจะเริ่มออกดอกสมบูรณ์ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นำมูลกิ้งกือเทใส่ในชุดปลูก 2 ช้อน พร้อมรดน้ำใช้กระบอกพรมให้ชุ่ม ควรเก็บเห็ดที่อยู่ในระหว่าง 10-18 วัน จะได้เห็ดมิวกี้ที่มีรสชาติอร่อยค่ะ